เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ที่เวทีคปท.เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ ข้างทำเนียบรัฐบาล มีการจัดตลาดวิถีธรรมสัญจรครั้งที่ 5 จำหน่ายสินค้าในราคาบุญนิยม 4 ระดับ ได้แก่ ต่ำกว่าท้องตลาด เท่าทุน ต่ำกว่าทุน และแจกฟรี สินค้าหลักคือ ต้นกล้าไม้ พืชผักไร้สารพิษ ข้าวสาร อาหารมังสวิรัติพร้อมทาน 5 บาท และสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน เช่น น้ำมันพืช น้ำตาลทราย น้ำยาอเนกประสงค์ อุปกรณ์ทางการเกษตร ไม้กวาดดอกหญ้า เป็นต้น เป้าหมายของการจัดตลาดวิถีธรรม คือเพื่อช่วยเหลือประชาชน ในยามเศรษฐกิจฝืดเคือง โดยเน้นการแบ่งปันและพึ่งตนเอง ลดภาระค่าครองชีพ ด้วยการจำหน่ายสินค้าจำเป็นในราคาบุญนิยม กิจกรรมนี้ดำเนินการโดยจิตอาสา ไม่หวังผลกำไร ส่งเสริมการบริโภคอาหารไร้สารพิษ สนับสนุนเกษตรอินทรีย์ และสร้างสังคมแห่งความมีน้ำใจ และศีลธรรม บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง แม้จะมีฝนตกตั้งแต่เช้า ส่วนบนเวทีก็มีการปราศัย และบอกเล่าที่มาของตลาดครั้งนี้ พร้อมดนตรีเพื่อความบันเทิง ต่อมาในช่วงเวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณ คปท.ศปปส.กองทัพธรรม ได้ตั้งขบวนเดินเท้าไปยื่นหนังสือให้กับนายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตร ณ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กรณีที่รับทราบอาการป่วยของนายทักษิณชินวัตร ณ โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่วิกฤต ซึ่งก็ตรงกับแพทยสภาออกมาแถลงข่าว จึงทำให้ขัดต่อจริยธรรมร้ายแรง จึงไม่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จึงสมควรลาออกเพราะขาดคุณสมบัติดังกล่าวข้างต้น